เจ้ามีนามว่าอะไร หากข้าได้พบองค์หญิงข้าจะบอกสิ่งที่เจ้าพูดกับองค์หญิง เช่นนั้นท่านจำไว้ให้ดีล่ะ แซ่ของข้านั้นสง ชื่อของข้านั้นเป่ยลู่ อย่าจำผิดอันขาด ที่แท้ก็เป็นเขานี่เอง เขาไม่เห็นด้วยกับเฉินว่างไฉที่เขาทุจริตสินบน ดังนั้นเลยถูกเฉินฟางไฉฆ่าเขาโดยดึงมาห้าตัวจนเขาตาย ที่แท้เป็นเช่นนี้นี่เอง ไม่แปลกใจหรอกนะ ทำไมเขาถึงเกลียดเฉินว่างไฉขนาดนั้น หากเจ้าได้พบองค์หญิงแล้ว เจ้ายังบังอาจที่จะด่านางอีกหรือไม่ ด่านางรึ แค่นี้ยังเบาไป นางต้องการที่จะเข้ามาแทรกแซงในกองทหาร เจ้าเข้าไปดูข้างในสิ เจ้าดูสิ พวกเขาผอมแห้งเหลือแต่กระดูกอยู่แล้ว ดูนั่นสิ พวกเขาทำงานอย่างหนัก แต่เสื้อผ้าอาภรณ์ของเขามีแต่ขาดขาดผุพังไปหมดแล้ว เฉินว่างไฉมีองค์หญิงเซียวจิ้งเหยาคอยให้ท่าตลอด เขาไม่เคยเกรงกลัวอะไรเลยสักนิด ถึงแม้เจ้ามาที่นี่มาดูแล้วมันจะได้อะไรขึ้นมาล่ะ เจ้าเองก็ทำอะไรไม่ได้หรอก แม่ทัพซ่ง หากข้าสามารถทำให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมล่ะ เจ้าสามารถให้อะไรตอบแทนแก่ข้า หากเจ้าสามารถทำให้เฉินว่างไฉตกลงมาได้ ข้าจะเรียกเจ้าว่าพี่ใหญ่เลย เช่นนั้นรบกวนน้องชายนำทางข้าสักหน่อยได้หรือไม่ ฮึ หลัวหลิง อย่าโกรธเลยนะ จบกัน นี่เป็นถึงผู้บังคับบัญชา แต่กล้าพาผู้หญิงมาที่กองทัพงั้นเหรอ เจ้าหมอนี่ดูท่าแล้วใจกล้าไม่เบาเลยแฮะ ข้ามาจากเฉิงเปย ข้ามาที่นี่เพื่อจะมาพบท่านนายพลเฉินเหลียวหลิง ฮ่าฮ่าฮ่า เข้ามาสิ เมืองเฉิงเปยหรือ ข้าไม่เคยได้ยินมาก่อนแฮะ ตอนนี้ล่ะ เคยได้ยินหรือยัง เฮ้อ เด็กดี เรื่องแค่นี้เอง ทำไมต้องให้ของล้ำค่าขนาดนี้ด้วย เจ้าน่าเกรงใจเกินไปแล้ว เอ๊ะ นี่มันป้ายประจำตัวขององค์หญิงนะ ทำไมเจ้าหมอนี่มองเห็นเป็นทองไปได้วะเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่า ดูท่าแล้วเจ้าหมอนี่ทึมชะมัด ว่าไงคุณชาย อยากเอาชื่อของใครอย่างนั้นรึ ในนี้ข้ามีหมด ชื่อคนใหม่คนเก่าข้าก็มีหมด เจ้าอยากได้ชื่อของคนไหนอย่างนั้นรึ เสี่ยวจงเฉิน เด็กๆมานี่ดูสิ มีชื่อผู้มาใหม่มีชื่อนี้หรือไม่เอามาให้ข้า นี่มันชื่อองค์ชายห้านี่ มีใครบ้างที่กล้าเรียกองค์ชายห้าโดยชื่อจริงแบบนี้เล่า หรือว่าเขาคือ ข้าได้ยินมาว่า ผู้บังคับบัญชาการเฉินลั่วกับองค์หญิง ท่านทั้งสองสนิทสนมกันมาก เรื่องนี้จริงหรือไม่ แน่นอน คุณชายไม่ต้องเป็นห่วง ข้ากับองค์หญิงพวกเราสนิทสนมกันมาก เรื่องนี้ไม่มีความลับอันใดต่อกันเป็นแน่ อ้อ นายท่านลวนหลิง นี่เป็นรายชื่อคนที่เข้ามาใหม่ เอามาแล้วขอรับ นี่เจ้าเร็วเข้า รีบหาคนที่มีชื่อว่าเฉียวจงเซิ่งมาหน่อย อยู่ที่นั่นหรือไม่ อะ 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 อะไรนะขอรับ นายท่านลวนหลิง นี่มันชื่อขององค์ชายห้านี่ขอรับ ท่าน ทำไมท่านถึงเรียกชื่อขององค์ชายห้าเช่นนี้ล่ะขอรับ อะไรนะ ชื่อขององค์ชายห้าอย่างนั้นหรือ กระหม่อมคารวะองค์หญิง น้องซ่ง ตาของเจ้านี่ช่างหลักแหลมจริงๆ ไม่เลวไม่เลว ตอนนี้เจ้าคิดจะด่าข้าอีกหรือไม่ องค์หญิงเหรอ เป็นไปไม่ได้ ทำไมองค์หญิงถึงมาที่กองทหารล่ะ ใช่ จริงด้วย พวกเจ้าสองคนรวมหัวกันหลอกข้า เจ้าหลอกข้า บังอาจ เจ้าเห็นองค์หญิงแล้วยังไม่คารวะอีก ท่านลู่หลิง ท่าน มือของท่านน่ะ นั่นคือหยกประจำตัวขององค์หญิงนะ และยังสละชื่อองค์หญิงในนั้นด้วย อะ อะไรนะ ข้าน้อย มีตาหามีแววไม่ โปรดองค์หญิงไว้ชีวิตด้วย นายพลเฉินได้บอกว่า ข้ากับเจ้านั้นมีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้ง ไม่รู้ว่าเจ้าจะอธิบายให้ข้าฟังได้หรือไม่ มาที่นี่แต่ข้าไม่อาจเสแสร้งกองทหารได้ เพราะว่าข้านั้นช่างโง่เขลาเรียนมาน้อย เจ้าบอกข้าได้หรือไม่ว่าคนที่ทุจริตทางกองทหารนั้นควรทำอย่างไรกับเขาดีล่ะ หรือไม่ว่าให้นายกองซ่งได้อธิบายเรื่องยักยอกเงินในกองทหารนั้นควรมีโทษอย่างไรบ้าง องค์หญิงเสี่ยวจิงเหยาคนนี้ไม่เหมือนคนที่ข้ารู้จัก ทัพ แม่ทัพ กราบทูลองค์หญิง ตามกฎของตงหลิงแล้ว ผู้ที่ทำผิดกฎของกองทหาร ต้องปลดออกจากตำแหน่งและส่งไปวัดต้าหลี เพื่อได้รับความลงโทษ อะไรนะ วัดต้าหลีเหรอ ที่นั่นถ้าเข้าไปแล้วไม่สามารถออกมาได้ องค์หญิง องค์หญิง ข้าคือพี่ชายของซูซูนะขอรับ หากองค์หญิงจับข้า หากซูซูรู้เข้า ต้องโกรธองค์หญิงแน่ นี่เจ้ากล้าขู่ข้าอย่างนั้นหรือ เออข้าข้าออกคำสั่งให้วัดต้าหลีตรวจสอบเรื่องนี้ให้แน่ชัดให้ชัดเจน และบอกทุกกรณีทุกเรื่องให้ข้ารู้ ขอรับองค์หญิง เจ้ามานี่ เจ้าควร น้องซ่ง เจ้าจำได้ไหมว่าเจ้าสัญญาอะไรกับข้าไว้ ฮะ หากเจ้าสามารถทำให้ฉันวางไฉลงได้ ข้าจะเรียกเจ้าว่าพี่ใหญ่เลย พี่ใหญ่ เสียงเบา อะไรนะ ข้าไม่ได้ยินเลย เสี่ยวเฉินจือ นี่นายได้ยินไหม มีใครพูดอะไรเนี่ย อืม ไม่ได้ยินขอรับ พี่ พี่ใหญ่ ฮิฮิ อ่า ตอนนี้เจ้า มีน้องชายเพิ่มอีกคนแล้วนะ ฝ่าบาทดีใจมากที่ได้ยินข่าวลือว่าองค์หญิงได้ลงโทษเจ้าหน้าที่ที่ทุจริต และวันนี้เรียกองค์หญิงมาพบโดยพิเศษนะขอรับ ในม้วนนิยาย เสี่ยวจิงเหยาได้ทำเรื่องไร้สาระทำให้จักรพรรดิต้องกระอักเลือดตั้งหลายครั้ง ตอนนี้ฉันกลายเป็นเสี่ยวจิงเหยาแล้ว ในร่างนี้ฉันควรที่จะทำดีต่อครอบครัว เพื่อตัวของฉันด้วย น้อมคารวะเสด็จพ่อ ฮึ หากวันนี้ข้าไม่เรียกเจ้าเข้าพบ เจ้าคงไม่คิดที่จะมาพบข้าเลยอย่างนั้นหรือ จะเป็นไปได้ยังไงเล่าเพคะเสด็จพ่อ ถึงแม้จิ้งเหยาไม่ค่อยได้มาที่นี่ แต่ว่าในใจของจิ้งเหยามีเสด็จพ่อเสมอนะเพคะ เจ้าเนี่ยนะ ยังทำตัวเป็นเด็กอีก ตั้งแต่เด็กก็ชอบอ้อน จะกินอะไรก็ต้องอ้อน เจ้าเนี่ยนะยังน่ารักเหมือนเดิมเลย มามา มาเล่นหมากรุกกับพ่อหน่อย พ่ออยากรู้ว่าทักษะการเล่นหมากรุกของเจ้าพัฒนาถึงไหนแล้ว กติกายังเหมือนเดิม ข้าให้เจ้าเดินก่อนสามตา นี่เสด็จพ่อดูถูกจิ้งเหยาเหรอเพคะ เสด็จพ่อไม่ต้องออมมือให้จิงเหยาหรอกเพคะ จิงเหยาทำได้อยู่แล้ว เจ้าแน่ใจงั้นหรือทักษะหมากรุกของจักรพรรดิน่ะ ไม่น้อยกว่าใครเลยนะ ฮะ ตลกน่า ฉันสามารถเล่นหมากรุกเอาชนะได้รางวัลเลยนะ นี่เป็นแค่ตัวละครที่ฉันเขียนเอง ฉันไม่สามารถเอาชนะได้เลยงั้นเหรอ ที่หนึ่งเดินทัพ เออ เกมนี้สามารถเล่นแบบนี้ได้ด้วยเหรอ รอบที่สองเดินทับ อ้าย นี่แบบนี้ถูกกินหมดอีกแล้ว รอบที่สาม เสด็จพ่อ ท่านไม่ให้จิงเหยาอีกสักครั้งหรอเพคะ แปลกแฮะ นี่เจ้าเดินถึงสามครั้งแล้วนะ ไหนเจ้าบอกว่าเคยได้รางวัลเล่นหมากรุกมาไม่ใช่หรือ ถึงแม้ตอนนั้นจะจัดขึ้นเวทีมีผู้คนมากมายก็เถอะ แต่ว่าเป็นแค่หมากรุกเด็กประถมน่ะ ยายา พ่อให้เจ้าตั้งหลายครั้งแล้วนะ เหตุใดเจ้ายังแพ้แบบนี้อีกล่ะ ฮะ ยายาเหรอ เรียกใครนะ ยายา นี่เป็นชื่อเล่นของเสี่ยวจิ้งเหยาตอนเด็กเนี่ยนะ ทำไมฉันถึงไม่รู้ว่าเสี่ยวจิ้งเหยามีชื่อเล่นตอนเด็กแบบนี้ด้วยวะเนี่ย เธอดูเหมือนเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆในเสื้อแกะแกะหนึ่งที่พับไว้กับเสื้อผ้าขนาดใหญ่ที่คุณยายในชุมชนนำมาให้เจ้าเด็กน้อย ไม่ต้องเสียใจไป แม้ว่าเจ้าไม่ได้ทางฉลาดมาจากพ่อ แต่หากเจ้าพยายามแล้วเจ้าจะประสบความสำเร็จ ฮ่าฮ่าฮ่า เสด็จพ่อ โปรดท่านเวลาปลอบใจคนอื่น อย่าหัวเราะเสียงดังแบบนี้สิเพคะ ไม่เล่นแล้ว ไปดีกว่า ยายา เดี๋ยวก่อน เจ้าเล่นกับพ่ออีกสักสองรอบดีหรือไม่ หากเจ้าเล่นกับพ่ออีกสองรอบ เจ้าอยากได้อะไรพ่อจะให้เจ้าทุกอย่างเลย จริงเหรอเพคะ เช่นนั้น ข้าอยากได้ชุดยกน้ำชาสีม่วงอันนั้น เสด็จพ่อให้หรือไม่ให้ หากไม่ให้แล้วก็ข้าไปแล้วนะ ชั่งน้ำหนัก ชุดน้ำชาสีม่วง ราคาแพง กับลูกสาวตัวเองผู้แสนน่ารัก เออ เด็กดี พอให้เจ้าให้เจ้าหมดเลย รอบที่สี่ สู้เขา สู้เขา หากเจ้าชนะแล้วก็ วันนี้ระบบจะยกเว้นหนึ่งวันให้เจ้าได้กินไอศกรีมสตรอเบอรี่ ลงที่นี่ จอมวายร้าย อ้อ ติ้งหยวน เจ้ามาแล้ว ทักษะการเล่นหมากรุกของจิ้งเหยานี่แย่มากเลย ข้าน่ะสอนนางตั้งหลายรอบ แต่นางยังไม่คืบหน้าเลยสักที เจ้ามาทันเวลาพอดีเลย ช่วยจบเกมให้เหยาเหยาสักหน่อยสิ พะยะค่ะฝ่าบาท เฮ้ย ทำไมต้องมานั่งเบียดไกลขนาดนี้ด้วยเนี่ย พวกเจ้าทั้งกอดทั้งจูบกันมาแล้วไม่ใช่หรือ มีอะไรที่ไม่เหมาะสมอย่างนั้นหรือ ระบบไก่เผ็ด นายหุบปากเดี๋ยวนี้เลยนะ โอ้ยหญิงชั่วร้ายปล่อยข้านะ เจ้าเป็นหมูหรือไงมือหนักชะมัด ดูนี่ เจ้าเด็กคนนี้ ชนะข้าทุกครั้ง คอยดูสิ เจ้ายืนอยู่ที่จุดของเหยาเหยา ครั้งนี้เจ้าจะชนะข้าอย่างไร เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ดูท่าสถานการณ์กำลังมีแนวโน้มที่จะพลิกกลับอย่างนั้นหรือ โอ้ เก่งมากเลย ที่แท้เดินแบบนี้นี่เอง เหมือนว่า เจ้าอยากชนะหรือไม่ อะไรนะ เหยาเหยา อยากชนะหรือไม่ ขอร้องล่ะ ทำไมต้องพูดน้ำเสียงออดอ้อนด้วยใบหน้าอันหล่อเหลาแบบนี้ด้วย ทำให้ฉันทนไม่ไหวแล้วนะเว้ย เคอะค่า หากจักรพรรดิแพ้เกมนี้แล้วก็เขาต้องเสียใจเป็นแน่ ดังนั้นเหยาเหยา ฝ่าบาท กระหม่อมยอมรับความพ่ายแพ้พะยะค่ะ เช่นนั้น บอกอย่าบอกนะว่า ข้า ข้าชนะแล้ว ฝ่าบาท พระองค์ชนะแล้วพะยะค่ะ ดูสิ ท่านราชครูถูกหมากของพระองค์ล้อมจนตายหมดแล้วพะยะค่ะ ดี ดีมาก นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าชนะ ลิ่งหยวน เด็กคนนี้ ไป ไปกัน ข้าจะไปให้ช่างตีเหล็กตีอันนี้เป็นกรอบให้ข้า ข้าจะแขวนไว้ที่ห้องหนังสือ นี่เขาแค่ชนะหมากรุกไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะ หากจักรพรรดิไปแล้ว อย่างนั้นฉันกับตีลิงหยวนอยู่ด้วยกันสองต่อสองนะสิ ฉันรีบไปดีกว่า ไม่ เงียบเงียบ ท่านราชครู เช่นนั้นจิ้งเหยาขอทูลลาเพคะ เอ๊ะ